ผู้ใดตีมึงมา
สวัสดีครับ ต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่ช่องพ่อใหญ่ทองคำ channel นะครับผม
พ่อใหญ่ทองคำ
มีเด็กแอบนอนนะครับ เดี๋ยวมาดูเด็กแอบนอนครับวันนี้ครับ วันนี้ก็เป็นฤกษ์งามยามดีนะครับ วันหนึ่งนะครับ ก็จะได้ทำพิธีนะครับ สะนะครับ หรือว่าจะนำน้องขุนนะครับ ขุนทองน้อยของเรานะครับ เข้าโรงเรียนนะครับ เดี๋ยวก็รอคุณตาบุญมานะครับ กำลังแต่งตัวนะครับผม เครื่องเซ่นอะไรเราก็ได้เตรียมเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวรออีกสักพักนะครับ เราก็
สนิทเล่นเลย
จะให้พ่อหมอได้ทำพิธีนะครับผม
เดี๋ยวอ่ะมันยืนหลับเลย มันเหี่ยวเด้ ก็มันเต็มที่
วันนี้ก็ไป
น่าลืมตานิดนึง
ได้หาฤกษ์หาวันนะครับ หลวงตาท่านก็บอกว่าวันนี้นะครับ เป็นวันพฤหัสนะครับ
เต็มที่แล้ว
ที่จะ
ที่สุดแล้ว
นำน้องขุนทองเข้าโรงเรียนเป็นวันดีนะครับ วันพฤหัสนะครับผม นี่ แต่
เออ แต่ว่ามันนอน
นักเรียนของเรายังนอนอยู่เลยนะครับ ทางโน้นก็
นี่ก็รอเจียว
เตรียมพิธีนะครับ โอ้ย เสียงโกรนครับ โกรน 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 ฟังเสียงครับ
เว้านั่นเลยไหม โอ้ย
เสียงโกรนนะครับผม นี่ไม้จิ้มฟันนะครับ ไม้จิ้มฟัน
อย่าไปเตาะมัน กำลังนอน
ดูตานะครับ หลับสบายเลยครับ
มันหลับก็หลับแล้ว คันยามมันหลับเราไป
ครับ
สร้างมือที่ปลุกนี่คือปตกงามันนี่ ตัวนั้นนะ ตัวไหนมันคือปตกงามันนี่
มีผ้าห่มด้วยนะครับ มีคนแอบหยอกด้วย <laughs> คุณตานะครับ คือคนเฒ่าคนแก่นะครับ บ้านขี้ตนนะครับ ไม่เคยเห็นน้องขุนทองนอนนะครับ จะชอบไปหยอกครับ
นี่ ไม่ได้ยินจะไปต่อยหรอก
นี่ผ้าห่มคู่ใจของเขานะครับผม ขุนน้อยนะครับ ลุกแล้วครับ
จะนอนแล้วทำไม
ลุกแล้วนะครับ ตื่นแล้ว นักเรียนของเรา เดี๋ยวเรา ตามไปติดตามนะครับ ช่วงที่ พ่อใหญ่บุญมานะครับ เริ่มทำพิธีเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะตัดภาพไปที่ การทำพิธีนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้ก็ถึงเวลาแล้วนะครับ ที่ พ่อใหญ่บุญมานะครับทำพิธีนะครับผม นี่พ่อใหญ่บุญมาก็เริ่มเป่า อาสไนนะครับ คุณตาบุญมาก็เริ่มเซ่นนะครับ แล้วต่อไปเราก็จะแกะดูคางไก่กันนะครับผม มาลุ้นกันนะว่าคางไก่จะงามหรือเปล่านะ ก็รัก คางไก่สวยมาก คนรักก็กำลังแกะคางไก่อยู่
นอนแล้วนะครับ พ่อก็มันนอนแล้
งาม นี่พุ่นงามอะไร บ่ทันเบิ่ง บ่ทันเบิ่งงามแล้ว โอ้ย
งามครับ สวยครับ คางไก่สวย สวย
สวย สวยครับผม
งามโพด
งาม โอ้ คางไก่งามไปแล้ว
ตัวผู้สองตัวแล้ว
คุณครับ คุณปู่มันมาก็ว่าสวยนะครับ คางไก่งามมากครับ เสร็จแล้วบอกคนละ เราก็จะเริ่มแบ่งนะครับ แบ่งของเส้นออก เอก แล้วก็แบ่งเส้นออกนะครับ ในเส้น เรียกเส้นสงครามครับผม
ดาวกับกับไฟ บ่มี
ก็เป็นการส่งนะครับ ส่งทางมา
มาแล้วก็
เอาไปไว้ ไว้ ไว้ผูกแขน
ตาตุ้มนี่ของ
อารมณ์เส้น เอาคือที่รูปกัน อันนี้
อนุเกิดได้ถึงจองว่าจะเรงนะ
ครับ ตอนนี้ก็เสร็จพิธีเซ่นแล้วนะครับผม ก็ลมแรงมากครับ นี่ก็ได้เซ่นพระนะครับ ให้น้องขุนเข้าโรงเรียนนะครับ เป็นที่เรียบร้อยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็อย่าลืมติดตามนะครับ ช่องพ่อใหญ่ ทองคำ channel ด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ